สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับสู่ Channel Thai Tour UK นะครับ คลิปนี้เราจะพูดเรื่องที่ควรรู้นะครับ ก่อนมาขับรถที่อังกฤษนะครับสำหรับคนไทยนะครับ เพราะว่าวิถีในการขับรถเนี่ยของคนอังกฤษกับคนไทยเนี่ยต่างกันนะครับ คนไทยจะดูใจร้อนหลังพวงมาลัย ส่วนคนอังกฤษเนี่ยก็จะบางทีก็จะใจเย็นนะครับ เวลาเราจะเข้าทางอะไรเงี้ยมันเวลาจะออกมาจากซอยอะไรเงี้ยเขาก็จะบอกเอ้ยเอามาเลยเอามาเลยนะครับ แล้วสัญลักษณ์บางอย่างนะครับ หรือว่าความเคร่งครัดของกฎหมายเนี่ยก็จะต่างกันนะครับ เอาง่ายๆ ยกตัวอย่างเช่น ถ้าคนอังกฤษเปิดไฟกระพริบไฟหน้าเนี่ย แปลว่าอ่ะออกมาเลยนะ มาร่วมกันเลยนะครับ มาเข้ามาได้เลยนะครับอ้าวยูทำเลยอย่างเงี้ย แต่ว่าคนไทยนี่เปิดกระพริบไฟหน้าคือแบบอย่าออกมานะเว้ยอะไรเงี้ย บางทีมันเข้าใจคลาดเคลื่อนนะครับ ก็มาดูกันนะครับ พอดีว่าเพื่อนก็จะมาขับรถที่อังกฤษด้วยนะครับ ก่อนอื่นเลยนะครับ การขับรถในต่างประเทศนะครับ รวมถึงในอังกฤษเนี่ยจะต้องใช้ใบขับขี่สากลนะครับ International Driving License เนี่ยมันจะเป็นแบบเหมือนเป็น แผ่นกระดาษอะแผ่นกระดาษแล้วก็มีแบบแผ่นพับกระดาษนะ ซึ่งปัจจุบันเนี่ยมันก็ แต่ก่อนเนี้ยไปทำที่ขนส่งนะครับ แต่ว่าตอนนี้รู้สึกว่าทำผ่านแอปได้แล้ว แล้วก็แอปเป๋าตังมั้งนะ แล้วเขาก็จะส่งมาที่บ้านเลยนะ ลองไปศึกษากันดูว่าถ้าใครจะทำแบบใบขับขี่สากลเนี่ยจะทำได้ยังไงนะครับ ต้องใช้พาสปอร์ตนะครับ ถ้าเกิดว่าคนจะมาขับรถที่อังกฤษเนี่ยต้องมีพาสปอร์ต ตอนเช่ารถด้วยนะครับ แล้วก็มีบัตรเครดิตนะครับ บัตรเครดิตไม่ใช่บัตรเดบิตนะ บัตรเครดิตต้องเป็น credit card เขาจะได้กันวงเงินไว้ได้นะครับ แล้วก็บางบริษัทเนี่ยก็จะต้องมีอายุ 25 ปีขึ้นไปนะครับ เพราะว่าบางทีเขาบอกว่าเด็กๆเนี่ยอาจจะขับรถแล้วมันทำให้รถเขาไปเฉี่ยวชนได้ง่ายนะ เขาก็เลยอยากให้ขอให้คนขับรถเนี่ยมีอายุมากหน่อยนะครับ จากนั้นเนี่ยเรื่องที่แปลกแบบเห็นๆเลยนะครับ ก็คือการเติมน้ำมัน ซึ่งการเติมน้ำมันแบบอังกฤษนะครับ ก็คือเป็น self-service จริงๆในยุโรปนะครับ มันก็ self-service หมดนะครับ เวลาเราไปจอดที่ปั๊มน้ำมันเนี่ย มันไม่มีเด็กปั๊มวิ่งมานะ จะต้องลงไปเติมเองนะ ลงไปเติมเอง เสร็จแล้วพอเติมเสร็จเนี่ยต้องไปจ่ายเงินเอง ไปจ่ายเงินเองที่ในช็อปนะครับ มันจะมีเป็นหัวจ่ายน้ำมันเนี่ยเยอะๆเยอะแยะเลย แล้วเราก็เติมเสร็จแล้วก็เดินไปบอกว่าเฮ้ยผมจะใช้หัวจ่ายที่1หัวจ่ายที่2อะไรเงี้ย แล้วก็ประมาณเท่าไหร่ เดี๋ยวเขาก็บอกว่าอ๋อใช่ประมาณ20 ปอนด์อะไรเงี้ย น้ำมันก็อยู่ประมาณ ปอนด์กว่าๆ2ปอนด์นะครับ ซึ่งมันจะแพงกว่าไทยนิดนึง เพราะว่าเขาเก็บภาษีไปบำรุงถนน ก็แล้วแต่นะครับว่าเราจะ judge ว่าถนนมันดีหรือไม่ดีอะไรเงี้ย เป็นรายได้เข้ารัฐแหละนะครับ แล้วก็ น้ำมันเนี่ยมันจะแบ่งง่ายๆนะครับ ก็คือเป็นเบนซินนะครับกับดีเซลนะครับ ก็คือ unleaded ก็คือ แต่ก่อนเนี่ยมันชื่อว่าไร้สารตะกั่วนะครับถ้าใครยังจำโฆษณาได้ ส่วนดีเซลก็คือสำหรับรถดีเซลเนาะก็คือแค่ lead กับ unleaded นะครับ ไม่ได้มีเยอะแยะเหมือนเมืองไทยมีไบโอ มีนู่นนี่นั่น E20 อะไรไม่รู้มันไม่มีอย่างนั้นนะครับ แล้วก็ปั๊มน้ำมันเนี่ยบางทีเขามี CCTV นะครับ อย่าไปเติมแล้วชิ่งนะฮะ <laughs> ก็ ต่อไปนะครับก็คือส่วนของความเร็วนะครับ ที่อังกฤษเนี่ยใช้ความเร็วเป็นไมล์นะครับ ไม่ใช่เป็นกิโลเมตรนะครับ แต่ว่าถ้าเกิดว่าจำกันได้เนี่ยก็คือ 1 ไมล์เนี่ยเท่ากับ 1.6 กิโลเมตรนะครับ ประมาณ 1.6 กิโลเมตร ถ้าบอกว่า 10 ไมล์ก็เท่ากับ 16 กิโลเมตรนะครับ ถนนหลวงเนี่ยที่วิ่งได้เร็วที่สุดเนี่ยก็คือมอเตอร์เวย์นะครับ จะสามารถวิ่งได้ 70 ไมล์ต่อชั่วโมงนะครับ หรือประมาณ 110 นะครับ ซึ่งไม่เร็วนะครับ ไม่รู้สิ 110 ถือว่าไม่เร็วมั้งสำหรับตัวผมนะ แล้วก็บางถนนหลวงแบบมอเตอร์เวย์เนี่ยเขาจะเป็น smart motorway ก็คือมันไม่ใช่ 70 ไมล์ตลอดอะมันก็จะมีการปรับเปลี่ยนความเร็วเพื่อว่าถ้าบางทีรถมันเยอะเขาก็จะมีป้ายไฟกระพริบกระพริบบอกว่าเฮ้ย ตอนเนี้ยเราขอให้คุณขับ 60 นะ คุณขับ 50 นะ อะไรอย่างเงี้ย นี่คือบนมอเตอร์เวย์นะครับ ส่วนในเมืองเนี่ย ก็จะขับได้ 30 ไมล์เพราะว่าเดี๋ยวมี คนข้ามถนนอะไรอย่างเงี้ยเนาะ แล้วก็ถ้าเกิดว่าเป็นเขตชุมชนเยอะจริงๆ หรือว่าเขตหน้าโรงเรียนเงี้ย ก็ขับได้ 20 ไมล์ต่อชั่วโมงนะครับสำหรับถนนที่ไม่ใช่เป็นมอเตอร์เวย์แล้วก็อยู่นอกชุมชนก็จะขับประมาณ 60 ไมล์ต่อชั่วโมงนะครับ ก็ นอกจากโรงเรียนนะครับ ก็คือแบบ ตอนนั้นคุณแม่ผมก็บอกว่าเนี่ยนอกจากโรงเรียนนะจะต้องขับช้าๆนะ ก็ยังมีหน้าโรงพยาบาล แล้วก็หน้าคุกนะครับ หน้าโรงพยาบาลกับหน้าคุกเนี่ยก็ควรจะขับช้าๆ เพราะว่าคนที่เดินออกมาหรือว่าไปเยี่ยมอะไรเนี่ยมันอาจจะมีปัญหาแบบเฮ้ยกำลังคิดอะไรอยู่อะไรเงี้ย คุณแม่ก็บอกว่าเฮ้ย ขับช้าๆนะใน3ที่นี้ <coughs> กล้องความเร็วนะครับ อันนี้ที่อังกฤษเนี่ยมีกล้องความเร็วมา นานแล้วนะครับ มีเยอะนะครับ แล้วก็ส่วนใหญ่ก็เป็นกล้องจริงนะครับ ไม่ได้เป็นกล้องหลอกนะครับ กล้องก็จะเป็นหน้าตาอย่างเงี้ยเขาก็ obvious นะเขาก็ทาสีเหลืองเลยนะครับ แบบให้เห็นกันชัดๆจะๆเลยนะครับ ถ้าเกิดว่าใครใช้ Google Map เนี่ยบางทีมันก็หรือว่า Wize เนี่ย WIZE อ่ะมันก็จะมีคนปักหมุดอยู่แล้วว่าเป็นกล้องนะครับ บางทีขับไปคันหน้าก็จะเบรกชึกอะไรเงี้ย ก็คือให้ผ่านกล้องเนี่ยเขาก็จะแบบเบรกให้ความเร็วลดลงไป นะ ถ้าเราแบบผ่านปุ๊บแล้วมีแสงแฟลชแฟบออกมานี้แปลว่าเราเรียบร้อยแล้วนะครับ โดนใบสั่งแน่นอนนะครับ กล้องเนี่ยก็จะมีเป็น กล้องเฉพาะจุดนะครับกับกล้อง average speed นะครับทางรัฐบาลก็รู้ว่าอ๋อนายขับมาแล้วนายมาหยุดตรงกล้องเนี่ยนายมาชะลอตรงกล้องเนี่ยไม่ได้นะเขาก็เลยเป็นกล้องหลายๆตัวแล้วก็จับเวลาด้วยนะครับ อันนี้ก็เรียกว่า average speed camera นะครับคือถนนทั้งเส้น ยาวๆเนี่ยเขาก็จะต้องแบบ ตกลงทั้งเส้นยาวๆเนี่ยคุณต้องใช้เวลากี่นาทีในการขับนะครับแล้วก็จะคำนวณกลับออกมาเป็น ความเร็วได้นะครับ ตำรวจบนถนนอังกฤษนะครับไม่ค่อยมีครับ ก็ ไม่ค่อยเห็นนะครับแต่ว่าเขาก็จะมีขับไปขับมาถ้าเกิดว่าเราแบบจ๊ะเอ๋เขาพอดีเลยบางทีเขาเห็นเราขับเร็วเขาก็จะโบกมือแบบเฮ้ยขับช้าๆลงหน่อยอะไรเงี้ยแต่เขาก็ไม่ได้ว่าจอดหรือว่าตั้งด่านอะไรเงี้ยไม่เคยเห็นเลยนะครับ ส่วนใหญ่ก็เป็น CCTV แล้วก็ส่ง คำสั่งนะครับส่งใบสั่งเนี่ยไปทางไปรษณีย์แทนนะครับ เวลาเจอรถพยาบาลนะครับ ที่นี่เนี่ยรถพยาบาลถือว่าศักดิ์สิทธิ์มากนะครับไม่ได้เหมือนเมืองไทยที่เห็นในคลิปแบบขับแบบกันรถพยาบาลไม่ให้ไปหรอกอะไรอย่างเงี้ย ไม่ได้นะครับที่นี่คือถ้าเกิดว่าเจอรถพยาบาลได้ยินเสียงไซเรนเนี่ยก็จะต้องชะลอ ถ้าเกิดว่าเราไม่รู้จะไปทางไหนเนี่ยก็ชะลอก่อนนะครับแต่ถ้าเกิดว่าเรารู้ว่าอ๋อมันมาจากทางขวานะเราก็หลบซ้าย ถ้ามาจากทางซ้ายก็หลบขวาอะไรอย่างเงี้ยนะครับแล้วพอรถมันไปเสร็จแล้วไม่ใช่ว่าพอรถพยาบาลไปปุ๊บเนี่ยรีบขับตามรถพยาบาลเลยนะแต่ก่อน ตอนเด็กๆเนี่ยผมก็อาจจะเคยลองเหมือนกันนะรถพยาบาลไปปุ๊บเราก็ขับตามเลยนะครับโอ้โหแซงได้หลายคันเลยอย่างนี้ก็ไม่ได้นะครับผิดกฎหมายนะครับ ต่อไปนะครับการเปิดไฟหน้ารถนะครับความหมายต่างกันนะครับก็คือคนอังกฤษเนี่ยเปิดไฟหน้ารถหมายถึงว่าออกมาได้นะครับเขารู้แล้วว่าเรากำลังจะออกมาเลยนะครับแต่ในไทยเนี่ยบอกว่าเฮ้ยอย่าออกมานะครับ อันเนี้ยเข้าใจผิดนะครับคนอังกฤษเองเนี่ยไปตายที่เมืองไทยหลายหลายคนนะครับคือคนไทยกระพริบไฟอย่าออกมานะเว้ยจักรยานอะไรเงี้ยคนอังกฤษปั่นจักรยานไปออกมาเลยโอเคนะเรียบร้อยนะครับ ในเมืองนะครับในเมืองเนี่ยจะมี bus lane bus lane เนี่ยก็คือเป็นเลนสำหรับรถบัสอะ รถเมล์ ซึ่งบางทีมันจะมีป้ายบอกว่า bus lane เนี้ยใช้ได้เวลานี้ถึงเวลานี้อะไรเงี้ย ซึ่ง ปกติแล้วเราไม่เสี่ยงคือถ้า bus lane เนี่ยก็จะไม่เข้าไปนะครับเพราะว่าใน bus lane เองเนี่ยจะมีกล้องเหมือนกันนะครับเขาก็ จะมีกล้องจับภาพว่ารถส่วนบุคคลเนี่ยเข้าไปวิ่งใน bus lane เนี่ยก็จะปริ้นนะครับจะปริ้นใบสั่งเนี่ยไปที่บ้านเหมือนกันนะครับ ดังนั้นเนี่ย ถ้ามี bus lane เขียนว่า bus lane อยู่ก็อย่าไปเข้าไปใน bus lane นั้นนะครับให้ขับอยู่เฉพาะ ช่องที่ไม่ใช่ bus lane แต่ว่าถ้ามันต้องเลี้ยวซ้ายตัด bus lane เนี่ยอันนี้ทำได้นะครับ โซนโรงเรียนนะครับก็เหมือนที่บอกไปตั้งแต่แรกนะครับว่าขับช้านะครับ20 ไมล์ต่อชั่วโมงนะครับ ซึ่งเขาก็จะมีป้ายอย่างเงี้ยแล้วก็กล้องนะครับส่วนใหญ่ก็จะไปตั้งใกล้ๆโซนโรงเรียนนั่นแหละนะครับเพราะว่ามันขับอยู่ดีๆ40อ่ะแล้วก็กระชากลงมา20อะไรเงี้ย มันก็ นะ สามารถนะครับเข้าใจได้นะครับ ถ้าเจอจักรยานนะครับควร อยู่ให้ห่างประมาณ 1.5 เมตรนะครับเพื่อแซงก็คือเว้น เขาไกลๆหน่อยนะครับจักรยานเนี่ยก็ถือเป็นผู้ใช้ถนนนะครับเหมือนกับรถยนต์เหมือนกันนะครับก็ เดี๋ยวถ้าเกิดว่าเรา ไปเบียดเขาเนี่ยเขาแบบเกิดหักเข้ามาแล้วก็ เขาเป็นอะไรไปเนี่ยมันจะลำบากนะครับแล้วก็จักรยานแถวๆเนี้ยจักรยานบางทีเนี่ยเขามีกล้องนะครับมีกล้องอยู่บนหมวกเขาก็จะเอาภาพลงโซเชียลนะครับ <laughs> ดังนั้นก็ ถ้าเป็นไปได้เนี่ยก็ให้เกียรติจักรยานนะครับเว้นเขาไกลๆหน่อยนะครับ วงเวียนนะครับวงเวียนเนี่ยเป็นสิ่งที่ ต่างกันเลยนะครับระหว่างเมืองไทยกับที่อังกฤษนะครับที่อังกฤษเนี่ยวงเวียนเนี่ยรถในวงเวียนเนี่ยก็คือรถที่มันเข้าวงเวียนไปแล้วเนี่ยมีสิทธิ์ไปก่อนนะครับคือเราต้องรอ จนกระทั่งว่าทางขวามือของเราเนี่ย ทางขวาใช่ไหมทาง ผมไปขับรถที่ยุโรปมาคือรถในวงเวียนเนี่ย ก็คือมีสิทธิ์ไปก่อนดังนั้นจะต้องรอให้รถเนี่ย ในวงเวียนเนี่ย ไปด้านขวามือเนี่ยไปก่อนนะครับ แล้วก็เราถึงเข้าไปได้ไม่ใช่เหมือนเมืองไทยที่แบบกูอยากเข้าก็เข้าเดี๋ยวรถในวงเวียนไม่ต้องจอดให้เราอะไรอย่างเงี้ย ไม่ได้นะครับเพราะว่ารถในวงเวียนเนี่ยเขาจะไม่เบรกเลยนะครับให้เรานะครับ ดังนั้นต้องระวังนะครับ ถนนพิเศษนะครับแล้วก็ค่าผ่านทางที่อังกฤษเนี่ยจะเรียกว่า Toll T O L L นะครับ Toll Road แล้วก็สะพานบางสะพานเนี่ยก็เก็บเงินนะครับ จะมีถนน Toll กับ Bridge นะครับ ที่อาจจะต้องคนไทยอาจจะขับไปแมนเชสเตอร์จากลอนดอนใช่ไหมครับก็จะผ่าน M6 Toll นะครับ M6 เนี่ยเป็นมอเตอร์เวย์นะครับวิ่งได้70นะครับโดย M6 เนี่ยจะมี M6 ธรรมดากับ M6 Toll M6 ธรรมดาเนี่ยจะเข้า เฉียดเฉียดเมืองเบอร์มิงแฮมนะครับส่วน M6 Toll เนี่ยจะเหมือนถนนเลี่ยงเมืองไปนะครับซึ่งก็จะต้องชำระเงินนะครับแต่ก็ไม่แพงมากนะครับไม่แพงมาก แล้วก็มีสะพานนะครับสะพานชื่อ Dartford นะครับ Dartford River Crossing นะครับซึ่งอันนี้ก็ต้องจ่ายเงินเหมือนกันบางทีเขาจะต้องมี ไอ้ Dartford เนี่ยรู้สึกว่าต้องเป็นจ่ายออนไลน์คือเราไม่รู้เลยนะไม่มีด่านเก็บเงิน แต่พอเราข้ามไปปุ๊บเนี่ยเขาจะจดทะเบียนรถเรานะครับ เขาไม่ใช่หรอกเขาเป็น CCTV นะครับ record ทะเบียนรถเราไว้นะครับ แล้วก็ภายใน 24 ชั่วโมงเนี่ย ถ้าเกิดว่าคุณไม่จ่ายเนี่ย เขาก็จะบอกว่าอันนี้คือไม่จ่ายนะ แต่ถ้าเกิดภายใน 24 ชั่วโมงเนี่ยคุณมาจ่าย เขาก็จะ match แล้วก็เขาบอกโอเค คนนี้จ่ายแล้วอะไรเงี้ย นอกจากนั้นก็จะมีถนนนะครับ เส้นต่างๆ สามารถดูได้จากใน list นี้นะครับ ที่จะเก็บค่าผ่านทางนะครับ การจอดรถนะครับเป็นปัญหาหลักอีกอย่างหนึ่งนะสำหรับคนมีรถนะครับ ที่นี่จะไม่มีการ paint ขาวแดง ขาวเหลือง ขาวดำไม่มีนะครับ จะเป็นเส้นขีดบนถนนนะครับ อย่างรูปให้ดูนะครับ แล้วก็ถ้าเกิดว่าเป็นที่จอดรถเนี่ยบางทีเขาจะบอกว่า ต้องจ่ายเงินนะครับถ้าเกิด1เส้นเนี่ย1เส้นเนี่ยคือจอดได้นะครับ บางช่วง เอาไปแปะก็ได้นะครับ แต่ว่า2เส้นเนี่ยห้ามจอดตลอดเวลาเลย ห้ามจอดตลอดเวลาเลยคือไม่ควรจะไปจอดในเส้น2เส้น2เส้นเหลืองนะครับ ป้ายเนี่ยก็จะมีป้ายบอกว่าถ้าจอดได้เนี่ย จะถ้าไม่มีป้ายเลยแล้วเป็นไม่มีเส้นเนี่ยก็คือจอดได้ แต่ถ้ามีเส้นแล้วก็มีป้ายก็จะนับตามป้ายนะครับ อย่างป้ายที่ให้เห็นเนี่ยก็คือบอกว่าถ้าจอดเนี่ยในช่วงเวลานี้จะต้องจ่ายเงิน แต่ถ้าจอดนอกช่วงเวลานี้ นะนอกช่วงเวลานี้ก็คือจอด ในป้ายเนี่ยเขียนว่า Monday to Saturday 8 โมงเช้าถึง 6 โมงเย็น 6 โมงครึ่งนะครับ แต่ถ้าจอดตอนกลางคืนนะสมมติว่าจอดหลัง 6 โมงครึ่งเนี่ยจอดได้ไม่มีปัญหา นะครับ แต่ถ้าเกิดว่าจอดวันอาทิตย์เนี่ยก็จอดได้ แต่ถ้าจอดในช่วง 8 โมงถึง 6 โมงวันจันทร์ถึงวันเสาร์เนี่ยจะต้องโทรไปจ่ายเงินนะเป็นต้น ที่จอดรถนะครับ ถ้าเกิดว่าเป็นลานจอดรถเป็นแบบตึกจอดรถเนี่ยก็จะมีแบบเป็นของ Council ก็จะไม่แพงนะครับ บางทีอยู่ในเมือง Council เป็นคนทำหรือถ้าเป็นเอกชนเนี่ยก็จะแพงหน่อยนะครับ เขาก็นะเป็นของเอกชนเนาะ ก็อาจบางทีอาจบางห้างเนี่ยอาจจะจอดฟรีช่วงแรกนะครับ เขาก็จะเก็บตังค์ เหมือนจอดฟรีไปช้อปปิ้งกับเขาอะแต่พอตัวเองแบบเหมือนไม่ได้ไปช้อปปิ้งอะตัวเองไปทำธุระอย่างอื่นอะไรเงี้ยเขาก็อาจจะเก็บตังค์นะครับ ก็จะมีตั้งแต่ดึงบัตรมา แล้วก็เอามาเสียบตู้เวลาดึงบัตรมาตอนเข้านะครับ แล้วก็พอช้อปปิ้งอะไรเสร็จแล้ว ตอนจะออกเนี่ยก็เอาบัตรเสียบตู้ มันก็จะบอกว่าอ๋อกี่ปอนด์เราก็จ่ายเงิน แล้วก็เขาก็จะ return บัตรออกมา แล้วตอนขับออกเนี่ยบางทีถ้ามันเป็นระบบที่ดีเนี่ยเขาก็จะยกไม้กั้นขึ้นเลยนะครับ หรือบางทีอาจต้องเสียบบัตรนะครับ ส่วนถ้าเกิดว่าจอดเนี่ยตามถนนหนทางเนี่ยบางทีมันมีสิ่งที่เรียกว่า pay and display ก็คือการที่จอดรถนะครับ แล้วก็เดินไปที่ตู้นะครับ เดินไปที่ตู้จ่ายเงิน แล้วก็กดหมายเลขทะเบียนรถลงไป แล้วก็บอกว่าเฮ้ยเรากะจะจอด 2 ชั่วโมง จะจอดกี่ชั่วโมงว่ากันไป แล้วก็เป็นกี่ปอนด์ จ่ายเงิน แล้วเขาก็จะให้เป็นสติกเกอร์ออกมา แล้วก็เอาสติกเกอร์เนี่ยไปไว้ในรถนะครับ ไว้ในรถ ไม่ได้แปะไว้หน้ารถนะ แปะเอาไปไว้ในรถ บน อะไรอ่ะ บนพวงมาลัยอะไรอย่างเงี้ย วางไว้ตรงที่แดดลงแรงๆอ่ะ ที่เอาพระไปตั้งอ่ะ ตรงนั้นนะ แล้วก็ พนักงานเนี่ยเขาก็จะเดินมาแล้วก็ตรวจนะครับ ถ้าเกิดว่า ผมยังเคยแซวพนักงานเลย โอ้ ยูอ่ะถ่ายรูปแต่ละใบเนี่ยนะ ผมถ่ายรูปเนี่ย ไม่ได้เงินนะครับ แต่พนักงานเนี่ยถ่ายรูปแต่ละใบเนี่ย แชะหนึ่งเนี่ยมีมูลค่า100ปอนด์นะครับ ก็คือถ้าเราจอดในที่ห้ามจอดหรือจอดแล้วแบบไม่ได้ เปย์อย่างเงี้ย พนักงานเขาจะเดินมา มีครับ มี ผมเห็นบ่อยนะครับ ไม่ใช่ว่าเราลองเสี่ยงดู ไม่ต้องที่อังกฤษเนี่ย พนักงานพวกนี้มีเยอะนะครับ แต่ที่ประเทศอื่นเนี่ยไม่รู้ พนักงานอังกฤษเดินไปเขาจะถ่ายรูปแชะ เรียบร้อยครับ 100 ปอนด์นะครับ บางที 50 ปอนด์ บางที 100 ปอนด์ ก็แซวพนักงาน <laughs> โอเค โดยสรุปนะครับ ก็คือ ควรจะศึกษาเส้นทางมาก่อนนะครับ แล้วก็ใช้พวก Google ให้เป็นนะครับ หรือบางทีเนี่ย ถ้าเราจะไปร้านอาหารเนี่ย เราก็จะต้องไปดูว่ามีที่จอดรถที่ไหนนะครับ แทนที่จะแบบตั้งหมุดไปที่ร้านอาหารเลย เราจะตั้งหมุดไปที่ที่จอดรถใกล้ๆนะครับ เพื่ออาจจะได้เอารถไปจอดก่อน ถ้าเรามีรถนะ ดูที่จอดรถนะครับ ไม่ใช่ดูร้านอาหารเป็นหลักนะครับ แล้วก็ขับรถอย่างมีมารยาทนะครับ เคารพผู้ใช้รถคนอื่นนะครับ ใจเย็นๆนะครับ ขับรถไม่ได้เหมือนเมืองไทย ไม่ได้กดแตรด่าอะไรเงี้ยนะครับ โดยสรุปนะครับ คือขับรถในอังกฤษเนี่ยไม่ยากนะครับไม่ต้องเกรงนะครับ แล้วก็ไม่เร่งคนอื่นนะครับ ไม่เหวี่ยง แล้วก็มีน้ำใจนะครับ แล้วก็จะขับรถในอังกฤษได้อย่างปลอดภัยนะครับ แล้วก็ขอให้สนุกกับทริปนะครับ ถ้าเกิดว่าใครฟังคลิปนี้แล้วจะมาขับรถที่นี่ก็ขอให้ enjoy your trip นะครับ ถ้ามีปัญหาหรือว่าอยากให้ทางไทยทัวร์ UK ช่วยอะไรก็เกี่ยวกับการจองที่พักจองร้านอาหารเนี่ยก็สามารถติดต่อเรามาได้นะครับ เรายินดีช่วยเหลือ ก็คลิปนี้ก็มีแค่นี้ครับ ไปแล้วครับ สวัสดีครับ